Sit ก่อน sit sit ก่อน โอเค โอเค sit ก่อน sit ดิ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by Jerhigh กับจันจิและกิสโม ซึ่งเริ่มต้นด้วยนะคะกับ Jerhigh Check In นะคะ วันนี้จันจิพาทุกคนมาที่นี่เลยค่ะ Dog Playground นะคะ วันนี้จันจิจะพากิสโมมาฝึกนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะพาไปฝึกเนี่ย ที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่สำหรับสุนัขโดยเฉพาะเลยจันจิก็จะพาทุกคนไปเดินชมกันก่อนนะคะ ว่าที่นี่เป็นยังไงมีอะไรบ้างไปกันเลยดีกว่าค่ะกิสโม อยากไปแล้วกิสโมทูจ้า ทูจ้าไปกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจันจินัดพี่จิ๋วเจ้าของ Dog Playground ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาดีกว่าว่าพี่จิ๋วอยู่ไหน พี่จิ๋ว พี่จิ๋ว
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่จิ๋วค่ะ สวัสดีค่ะพี่จิ๋ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่ใครคะเนี่ย
น้องฟองค่ะ
น้องฟองเหรอคะน้องฟองอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้เจ็ดขวบแล้วค่ะ
เจ็ดขวบแล้วนะคะ น้องฟองเนี่ยเป็นยอร์กเชียร์ส่วนกิสโมเป็นบีเวอร์ยอร์กเชียร์ทำไมยาวกว่าเขาลูก ให้กินเยอะไปเนอะจิว่าของจิน่าจะกินเยอะเกินไป ฟองเนี่ยนิสัยเป็นยังไงบ้าง
เออเป็นมิตรนะคะ ขี้เล่น แล้วก็ชอบอ้อนคนแปลกหน้ามากกว่าอ้อนเจ้าของ
ชอบ เหมือนกันค่ะกิสโมนะคะ เวลาจิกลับบ้านคือเขาจะดีใจที่สุดในโลกห้านาที แล้วเขาก็จะไปเล่นกับคนอื่น
อ่า
เขาจะเบื่อเราแล้วเขาจะไม่ให้จับไม่ให้แตะเป็นเหมือนกันไหมคะ
เป็นเหมือนกันค่ะ
มันเป็นนิสัยของยอร์กเชียร์เหรอคะ
ใช่ แล้วคนนี้เขาจะชอบสาวๆ สวยๆ
สาวๆสวยๆแล้ว
อ่าจะชอบมาก
แล้วแล้ววีรกรรมของเขามีอะไรบ้างคะ
จะเป็นเรื่องนิสัยเนี่ยค่ะที่ว่าขี้อ้อน ถ้ากับสุนัขด้วยกันเนี่ยบางทีจะยิงยิงเชิดเชิดใส่นิดนึง
อ๋อ
โซนนี้จะเป็นห้องสุนัขพันธุ์ใหญ่
สุนัขพันธุ์ใหญ่นะคะแล้วก็ราคาของห้องเนี่ยแบ่งยังไงบ้างคะ
นะคะใช่ค่ะ
หรือว่านี่ก็ราคาเดียวกันเลย
อ่า ใช่ค่ะ
ราคาเดียวกันเลยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ อ่าห้าร้อยบาทค่ะคืน
อะไรนะคะ
ห้าร้อยบาทต่อคืนค่ะ
ห้าร้อยบาทต่อคืนนะคะ
ค่ะ
เราจะมาคุยข้างหน้าเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาเรียกร้องกันไปแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
อุ้ย กิสโม เหมือนเข้าบ้านผีสิงเลยอะ นี่มันโซนอะไรคะเนี่ย นี่คือโซนสระว่ายน้ำค่ะ ตอนนี้ก็มีลูกค้า ลงไปว่ายน้ำอยู่
ใช่ ค่ะคนนี้เอลฟาค่ะ
เฮ้ย
ระวังระวัง
เฮ้ย ตะกี้พี่จิ๋วบอกว่าตัวนี้ดุนะคะ
ตัวนี้ดุนะคะระวังค่ะน้องจอร์ดค่ะจับเลยค่ะคนนี้จะเป็นนักเรียนนะคะ
อ๋อเป็นนักเรียน
ใช่ค่ะก็คือเอ่อจะลงคอร์สเรียนสามเดือนเอาไว้
ค่ะอู้
นะคะก็คือพฤติกรรมเบื้องต้นก็คือมีความก้าวร้าวมานะคะอันนี้ก็จะมาปรับพฤติกรรม นะคะแล้วในระหว่างที่เป็นนักเรียนเนี่ยเขาก็จะลงคอร์สว่ายน้ำไว้ด้วย
อ่าอยู่ที่เจ้าของว่าลงคอร์สอะไรไว้บ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโซนนี้โซนใกล้สระว่ายน้ำนี่คือโซนอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้จะเป็นสนามวิ่งเล่นของสุนัขนะคะ
ค่ะ
โดยโซนนี้เนี่ยจะเป็นแปลงที่เอาไว้ปล่อยสุนัขพันธุ์เล็ก
สำหรับสุนัขพันธุ์เล็กนะคะก็เล็กๆน่ารักแบบนี้
ใช่
อยู่ที่แปลกเราจะไม่ค่อยเดินไม่ค่อย alert เท่าไหร่มันแปลกที่
เหมือนน้องฟองเลยค่ะเวลาที่แปลกๆโตที่นี่เลยเบื่อเบื่อ dog park
เบื่อ
แต่ถ้าไปห้างนี่คือแบบบินเลยค่ะ
บินเลย ถ้าแบบนี้ต้องฝึกไหมคะหรือว่ามันเป็นนิสัยของสุนัข
อย่างอันนี้เหมือนเขาจะดูกลัวอยู่นะคะยังไม่มั่นใจดูหางเขาเห็นไหมคะหางเขาจะตก
ใช่เพราะว่าจันจิไม่ค่อยได้พาเขาออกมาเดินนะคะเขาเลยแบบ
ใช่ค่ะ สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือเนี่ยค่ะพาเขาออกไปบ่อยๆ
อ่า
ให้เขาเผชิญความจริง
อีแม่ก็กลัวเขาจะเป็นอะไรอะค่ะ โซนหมาใหญ่แล้วยังมีโซนสุนัขพันธุ์เล็กด้วยแบ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสุนัขพันธุ์เล็กเนี่ยก็จะมีจำนวนห้องอยู่น้อยนะคะมีแค่ห้าห้องเท่านั้นนะคะคือจะน้ำหนักก็คือไม่เกินสิบกิโล
อือฮึ
นะคะค่ะก็จะอยู่ห้องโซนนี้เพื่อที่ว่าจะได้แยกกับสุนัขใหญ่ชัดเจนเพื่อจะได้เป็นความปลอดภัยของสุนัขพันธุ์เล็กเขานะคะ
ใช่ เพราะว่าแค่สุนัขพันธุ์ใหญ่เห่าหนึ่งทีสุนัขพันธุ์เล็กอาจจะเป็นลมไปเลยก็ได้นะคะ และตรงนี้ก็เป็นอีกโซนนะคะของสุนัขใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าแบ่งเป็นห้องอันนี้เป็นห้องพัดลม
เป็นห้องพัดลมค่ะ
ค่ะสำหรับสุนัขพันธุ์ที่แบบว่าไม่ต้องการแบบว่าอยู่ห้องแอร์ก็ได
ค่ะ ใช่ค่ะ
้
ค่ะขนสั้นหน่อย
ขนสั้นหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราจะผัดปล่อยเช้ากลางวันเย็นนะคะก็คือทุกตัวจะได้ออกมาวิ่งเล่นเหมือนกันหมดนะคะโดยที่เรามีสนามหลายๆสนามเนี่ยเพราะเราต้องปล่อยแยกบ้านกัน
อือฮึ
โดยเฉพาะสุนัขพันธุ์ใหญ่เนี่ยเขาจะมีความ ไม่ถูกกันอยู่บ้าง
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
<laughs> นะคะก็ต้องถ้าไม่รู้จักกันก็ปล่อยแยกบ้าน
แล้วจันจีเห็นเหมือนพนักงานอะไรอย่างนี้คือเขาจะอยู่ประจำแต่ละตัวเลยเหรอคะหรือว่ายังไงคะแบ่งยังไง
ค่ะ อ่าก็คือในระหว่างวันก็จะพาน้องออกมาดูทำความสะอาดนะคะแล้วก็ดูสางขนเช็ดสังกะตังต่างๆนะคะ
อืม
ก็ผัดกันไปผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
ซึ่งสนามที่นี่มีอยู่ถึงเจ็ดสนามเลยทีเดียว
เจ็ดสนามค่ะ
รวมอันเล็กด้วยไหมคะ
อ่าถ้ารวมข้างหน้าด้วยจะเป็นแปด
อ๋อแปด
ค่ะ
หุยมีแปดสนามให้วิ่งเล่นกิสโม
ค่ะ เพราะว่าอย่างเรามีสี่ห้าสิบตัวใช่ไหมคะเราปล่อยรอบหนึ่งหนึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีเนี่ยถ้าถ้าเรามีสนามน้อยมันไม่มันไม่มันไม่พอกับเวลาใช่ค่ะ
มาอยู่ที่นี่ไหมลูก ไม่ได้ ไม่พอกับเวลาแล้วทีมงานที่ที่นี่มีทีมงาน
อ๋อทีมงานเราหกคนค่ะแล้วก็มีครูฝึกหนึ่งท่านค่ะค่ะ
อยู่กี่คนคะ โอ้ ห้าสิบตัวนะคะที่เอามาฝากแล้วมาฝึกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะฝากเลี้ยงอย่างเดียวก็มีฝากแล้วก็ฝึกด้วยก็มี
เอา อ๋อ
<laughs> นะคะแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฝากเพื่อ ระหว่างรอหาบ้านก็มี
อ๋อ
นะคะก็เอามาพักรอที่นี่ก่อนระหว่างที่จะหาบ้านใหม่ให้กับเขา
ไปดูเขาใกล้ๆได้ไหมคะตะกี้แอบไปดูแล้วไม่เห่าโอเคเลย
เชิญค่ะ
แล้วมีการเอาไปฝึกเหมือนสุนัขตัวอื่นด้วยไหมคะแบบปรับพฤติกรรมไหมคะ
อ่า แล้วแต่ความจำเป็นค่ะอย่างบ้านนี้ก็ไม่ต้องเพราะว่าอายุเยอะแล้วเป็นสายพันธุ์เล็กแล้วก็ friendly อยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะตัวนี้ก็ไม่ต้องฝึกอะไรนะคะก็คือดูเรื่องสุขภาพเป็นหลักมากกว่า
อ๋อ อ๋อโอเคเลยนะคะคือนิสัยของเขาคือไม่ aggressive ใครที่ฝึกไม่เป็นหรืออะไรอยากได้สุนัขที่พร้อมเลี้ยงเลยมารับแก๊งนี้ไปเลี้ยงก็ได้นะคะน่ารักนอกจากแก๊งนี้ยังมีสุนัขตัวอื่นที่หาบ้านอยู่ไหมคะ
มี มีค่ะเอาอาเธอร์จูงมาก็ได้
Give me another <laughs>
<laughs>
ฮัลโหล
นะ อาศัยตรง โอเค
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็น Golden Retriever ที่ Rescue มาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
นี่กี่ขวบแล้วคะ
ใจเย็นจะกินหมาเขาแล้วลูกตื่นเต้นตื่นเต้น
โอเค กี่ขวบแล้วคะตัวนี้
เฮ้ยไอ้ฉก
โชคโชค
กิสโมฉกเขาก่อนเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไลฟ์อีกแล้วนะไลฟ์อีกแล้วนะ ซึ่งใครที่ต้องการสุนัขที่ ขี้เล่นหน่อย
ค่ะ
ตัวนี้อาเธอร์ได้เลย ตอนนี้นะคะจันจิเห็นด้านหลัง ด้านหลังนี้นะคะกำลังก่อสร้างอยู่
อ๋อค่ะ
นี่คือก่อสร้างอะไรคะพี่จิ๋ว
ใช่ค่ะก็ในอนาคตนะคะเราจะมีคาเฟ่นะคะเปิดให้กับ กลุ่มลูกค้าที่เป็น Pet Friendly
ค่ะ
นะคะสามารถพาน้องหมาน้องแมวมานั่งรับประทานอาหารได้นะคะมีสนามให้วิ่งเล่นนะคะแล้วถัดไปก็คือจะมีโซนฝากเลี้ยงแมวนะคะแล้วก็เป็นโซนฝากเลี้ยงสัตว์
อืม
exotic
มีฝึกด้วยไหมคะ ฝึกแมว ฝึกสัตว์ exotic
ฝึก แมวกับ exotic ยังนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็คือจะมีแต่ฝึกสุนัขเท่านั้นค่ะ
ฝึกสุนัขเท่านั้น
ใช่ค่ะ
พูดถึงฝึกสุนัขแล้วเนี่ย กิสโมเนี่ยมีปัญหาคือเวลาจันจิอะเข้าสายจูงกิสโมเข้าสายจูงสวยๆที่ไรนะคะ
โอ้ ค่ะ
วางไว้บนพื้นก็คือไม่เดินเลย
อ่า
ไม่เอาไม่เดินเลยสามารถฝึกได้ไหมคะแบบนี้
ได้ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
จันจิจะพร้อมแล้วใช่ไหมคะพี่จิ๋วไปกับจันจิไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อไม่ค่ะเดี๋ยวให้เรียนกับตัวต่อตัวกับครูฝึกเลยได้ค่ะ
แต่ก่อนที่จะจากกับพี่จิ๋วไปพี่จิ๋วฝากที่นี่หน่อยค่ะ Dog Playground
ได้ค่ะฝาก Dog Playground ด้วยนะคะเราก็มีสระว่ายน้ำนะคะโรงเรียนโรงแรมสำหรับสุนัขนะคะแล้วยังไงสิ้นปีนี้นะคะพบกับคาเฟ่ของเรานะคะแล้วก็โซนรับฝากแมวแล้วก็สัตว์
อืม
exotic นะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
และตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่กับครูสปีดแล้วค่ะ สิ่งที่จันจิต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเริ่มฝึกสุนัขขั้น basic มีอะไรบ้างคะ
หนึ่งแยกความรักกับความถูกต้องในการปกครองสองเข้มแข็งได้แต่จะไม่แข็งกระด้าง
อืม
อืมสามอ่อนโยนได้แต่จะไม่อ่อนแอเราต้องสร้างความมีวินัยในการตอบสนองคำสั่งด้วยตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญ
คืออยู่ที่เจ้าของด้วยเจ้าของต้อง
ถูกต้อง
strict ตัวเองเหมือนกันไม่ใช่ว่าโอ๊ยแบบพอพูดไม่แล้วเห็นเขาทำตาแล้วห้อยก็แบบ
ถูกต้อง อือฮึ
ไปโอ๋เขาก็คือจบเลยคำว่าไม่ก็คือไม่มีความหมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ เราก็ต้องเข้าใจถึงสิ่งอุปกรณ์ประจำกายสุนัขด้วยนะ
อ่าอุปกรณ์
เออ
มันต้องเป็นปลอกคอที่เหมือนดึงได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ไหม
อันนี้ใช่ใช่
อ่าหน้าตาเป็นแบบนี้
ถูกหรือไม่ถูกคะ
ใช่จริงๆแล้ว เราจะเรียกว่าปลอกคอไม่ได้
เราต้องเรียกว่า
อ่าอันนี้เราเรียกว่าโซ่คอโซ่คอหรือว่าโชคเชนใช้ร่วมกับสายจูง
โซ่คอ ค่ะ
อ่าลักษณะการใส่ที่ถูกต้องพอดึงตึงตึงพอปล่อยหย่อนหย่อนอันนี้คือหัวสุนัขหัวสุนัขนี่คอนะสมมตินะถ้าเราใส่อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ตึงไหม
ตึงค่ะ
ตึงนะครับตึงปล่อยหย่อนหย่อนไหมครับ
ไม่หย่อน
เป็นสัญญาณบอกว่าถูกหรือผิดครับ
ผิดค่ะ
ถูกต้องเนี่ยคือผิด
อ้าว
ผิด
แล้วแล้วยังไงคะ
อ่าแต่ถ้าเราจะใส่ให้มันถูกต้อง เราพลิกนิดเดียวตึงไหมครับตึงไหมตึงไหม
ตึงค่ะ
ตึงนะตึงนะปล่อยหย่อนครับ
ค่ะ อ้าว มันต่างกันยังไงคะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
กิสโมมาลองใส่หน่อยไม่เจ็บ
อ่าแล้วทีนี้นะใส่ถูกหรือใส่ผิดถ้าเราใส่ถูกปุ๊บนะเราดึงใช่ไหมครับ ดึงตึงเป๊ะเลยพอปล่อยปุ๊บมันจะหย่อนลงมาเลยเห็นไหมครับจะไม่มีค้างเลยนี่การเริ่มฝึกถ้าเป็นในลักษณะนี้เดี๋ยวเอาผู้ช่วยครูมาฝึกให้ดูก่อนดีไหม
ด้วยค่ะเราเบิกตัวสปีดมาดีกว่าค่ะ
อ่าเดี๋ยวเอาผู้ช่วยครูมาก่อนนะครับ
สปีด สปีดมาแล้วเนี่ย เฮ้ย
นี่ทางนี้ลูกมาทางนี้ลูกมา
สปีด สปีด สปีด
ใหม่ๆถ้าถ้ากรณีที่ยังไม่เป็นเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้น้องคิดโม่เดินอันนี้หมายความว่าเดี๋ยวทำกลับไปทำเป็นการบ้านต้อง
สิ่งที่ต้องไปทำกันบ้านเพราะตอนนี้ถ้าให้ฝึกมันก็ไม่ทำ
ใช่เพราะน้องไม่เดินแต่ถ้าเกิดน้องเดินน้องซนนะน้องไม่กลัวโซ่ไม่กลัวสายจูงเรายังต่อยอดได้
อืม อ่า ไม่ยากค่ะแต่ก็
งงไป
ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเนอะโอเคนี่คือ
ใช่
basic ที่คุณผู้ชมทางบ้านน่าจะสามารถทำได้ก็ลองไปทำกันดูนะคะแต่สปีดเนี่ยสามารถทำได้หลายคำสั่งเลยโอเคค่ะเดี๋ยวจันจิจะให้ครูสปีดนะคะสาธิตการ
ค่ะ
ออกคำสั่งเจ้าสปีดให้คุณผู้ชมดูกันดีกว่าค่ะโอเคค่ะ
อ๋อโอเคครับได้ได้ได้ขอบคุณครับนะ
ค่ะ เก่งที่สุดเลยเก่งทั้งครูฝึกแล้วก็สปีดด้วยนะคะการฝึกสุนัขเนี่ยมันเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายแต่เหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากมันอยู่ที่เจ้าของว่าจะ
<laughs> ขอบครับ ใช่ ถูกต้อง <laughs>
connect กับสัตว์เลี้ยงยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ นะก็แนะนำเขาเป็นสิ่งมีชีวิตครับ หลักการง่ายๆเลยนะครับเราคือผู้ให้เขาก่อนให้อะไรให้ความรักความเมตตาการดูแลอกเอาใจก่อนแต่สุดท้ายเราก็ต้องมาแยกความรักกับความถูกต้องในการดูแลปกครองเขา
อือฮึ
นะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับผม
ได้เลยค่ะจะทำเป็นการบ้านนะคะกิสโมจะได้มีคำสั่งเพิ่มมากขึ้นค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อมาที่
นี่เลย ครับผม
Dog Playground ได้เลยนะคะมาฝึกกับครูสปีดได้เลยค่ะเก่งสุดๆไปเลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
<laughs> คุณสปีดครับผมครับนะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปกิสโม โอ้เก่งสุดๆวู้ฮู้ ฮ่า ฮ่ากิสโมยังทำไม่ได้นะคะกิสโมยังกลัวสายจูงอยู่เดี๋ยวเจนจิจะกลับไปฝึกที่บ้านนะคะครั้งหน้ามาเดินพริ้วแน่นอนแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเจนจิมีสุนัขตัวหนึ่งนะคะที่ฟังคำสั่งได้ดีแล้วก็ฉลาดแล้วก็เก่งแถมยังมีคนตามใน Instagram เยอะมากๆเลยค่ะนี่เลยเดี๋ยวเจนจิเปิดให้ทุกคนดูนะคะ bordercolliechico ค่ะนี่เลย เขาเป็นสุนัขสายพันธุ์ Border Collie นะคะ เดี๋ยวไปรู้จักเขากันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขาชอบไปเที่ยวตามที่ต่างๆ ถ่ายรูปสวยงามกับเจ้าของแบบนี้นะคะ ในช่วง Pet Influencer ค่ะ กิสโม ไปลูก เอ๊ โอเค โอเคขอ ความรักกับความถูกต้อง
หมาศึกษา สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับส้มก็คือ ส้มเน้นเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเขานะคะ ฝึกให้เขาเชื่อฟังคำสั่งเรา ให้เขารู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เขาทำอะไรไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อส้มนะคะ ก็เป็นเจ้าของน้องชิโก้พันธุ์ Border Collie ค่ะ น้องอายุสี่ขวบครึ่งละ ชิโก้มาหาแม่มา มานี่มา มานี่เร็ว หาแม่ก่อน มานั่งตักแม่ก่อน นั่งตักแม่ นั่งครับชื่อชิโก้ แปลว่าเด็กผู้ชาย เขาอายุสี่ขวบครึ่งแล้วค่ะ พันธุ์ Border Collie เป็นหมาสีขาวดำ เป็นสายสี original เขาเลย แล้วก็เนี่ยมีฝ่ายมุมปากฝั่งนี้เลยค่ะ จริงๆนิสัยของเขาอะค่อนข้างจะนิ่ง แต่ความนิ่งของเขาก็ยังมีความซนในความเป็นหมา แล้วก็ติดเจ้าของ ไม่ค่อยหวงของ ยกเว้นของที่ชอบจริงๆ แล้วเขายังไม่ได้เล่น แล้วแบบเห็นคนอื่นเอาของเขาไปเล่นอะไรเงี้ย ชอบหมาตัวเล็ก ชอบเล่นกับหมาน้องๆตัวเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาเป็นหมาเลี้ยงง่าย ค่อนข้างจะเลี้ยงง่าย ยิ่งออกไปข้างนอกยิ่งไม่เห่าด้วยอะไรเงี้ย ก็จะค่อนข้างจะโอเคระดับหนึ่ง ดู ไอ จี จากของพันเนี้ยที่ต่างประเทศ เดินเขาเดินป่าไปทะเล พาไปครั้งแรกตอนประมาณอายุหกเดือน หุยแหยงเท้ามากเลยอะไรก็ไม่รู้ทรายกับน้ำทะเลไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย พอครั้งที่สี่เท่านั้นแหละ เห็นทะเลคือแบบ โอ๊ยฉันอยากลงแล้ว ฉันชอบแล้วอะไรเงี้ย สุดแสบของเขาคือหมาพันธุ์อื่นอ่ะ เขาจะไม่เอาตัวลงไปคุกคุกทรายอ่ะ อันเนี้ยคือเหมือนหมาชุบแป้งทอด คือรู้ว่าอันเนี้ยทำได้แม่ให้ทำ เขาเอาตัวเขาอะลงไปจุ่มน้ำทะเลก่อน เสร็จเขาลุกขึ้นมา เขาจะไปหาทรายแห้งๆ ทรายแห้งตรงไหนยิ่งชอบ เนี่ยล่าสุดไปมาแบบ ตรงเนี้ยแห้ง คือเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีเทาอะ แต่เขากลัวหมาตัวเล็กนะ กลัวหมาที่เห่า ถ้าหมาตัวเล็กมาเล่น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 ไม่เป็นไร แต่ถ้าแบบเห่าใส่เขา เขาจะแบบไม่เอา กลัวไปหลบอยู่หลังพ่อหลังแม่แบบไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้ากลัวตัวนั้น ตัวนั้นจะไม่มีตัวตนอยู่บนอยู่บนแถวนั้นเลย เขาจะแบบทำเหมือนไม่เห็น ไม่มี มันไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นมุมของเขาใส่จูงปลอกคอคือเวลาออกไปข้างนอกอะยังไงหมาทุกตัวต้องใส่สายจูงเนอะเพื่อความปลอดภัยของของน้องหมาเองส่วนอันนี้เป็นตู้ตู้เก็บของเขาเนี่ยแหละค่ะเราเก็บของเขาไปเรียบร้อยแชมพูขนมอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าเขาเปิดตู้ปุ๊บเขาจะรู้ว่าเนี่ยในนี้มีขนมของใครเฮ้ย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 ไม่ให้ปิด จริงๆมุมเขามีไม่เยอะค่ะเขาก็จะแบบนอนตรงนั้นนอนตรงนี้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยดูกระรอกดูทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเข้ามาที่บ้านแต่พอปล่อยออกไปเจออะไม่ทำอะไรเลยนะยืนขาแข็งกระรอกก็ยืนขาแข็งเขาก็ยืนขาแข็งกันทั้งคู่ไม่ทำอะไร ไหนมีกระรอกเปล่ากระรอกมาบ้านเปล่าไหนกระรอกอยู่ไหนมีเปล่า ปกติแล้วอะค่ะหมาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเด็กอะเนอะโซฟาอย่างเงี้ยเราก็กลัวมากเฮ้ยจะกัดโซฟาไหมแบบหมาแบบสี่ห้าเดือนตายแล้วต้องแย่แน่ๆเลยพอเขาเดินมาเอาปากจุ๊บเราไม่หยุดนะห้ามนะก็ค่อยๆฝึกกันไปเรื่อยๆจริงๆชิโก้เป็นหมาที่กินได้ทุกอย่างชอบชอบทุกอย่างเลย ทุกคนจะบอกเฮ้ยทำไมชิโก้นั่งนิ่งได้จังทำไมชิโก้แบบถ่ายรูปเก่งอะไรเงี้ยเริ่มมาจากเราอะชอบถ่ายรูปก่อนแล้วเราก็ใช้คำสั่งพื้นฐานคอยนั่งคอยตาจะปิดแล้วลูกเอ้ย ชิโก้คอยไหนยิ้มด้วยยิ้มยิ้มคอยยิ้มค้างไว้ตาจะปิดแล้วยิ้มไว้ ยิ้มไว้แม่ยังถ่ายรูปไม่เสร็จเลยแม่ยังถ่ายรูปไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าในรถคันนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บ
แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน
ผลิตภัณฑ์เป็นลายแชมพูอย่างเดียวก่อน ตอนนี้คือมีสองกลิ่น กลิ่นแรกจะเป็นกลิ่นโอเชโนตัวนี้ โอเชโนอ่ะคือทะเล ก็อีกสูตรหนึ่งจะเป็น กลิ่นมอนเต้ มอนเต้เนี่ยเขาจะชอบไปเขาใหญ่ ก็เลยได้มอนเต้มา มอนเต้ก็จะกลิ่นหอมหวานสดชื่น มีแบบเหมือนดอกไม้บนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะเป็นออร์แกนิกเอ่อ Bull Terrier บูลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาแบบจะมีปัญหาเรื่องผิวหนัง เป็นตุ่มขึ้นเขาก็อาบครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วเขาทักมาเขาบอกเฮ้ยคุณส้มตุ่มมันลดลงไม่แต่ไม่ได้ถ่าย before ไว้เสียดายแต่ตอนนี้คือผิวหนังโอเคมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้กระทั่งน้องแมวแต่น้องแมวส่วนมากเขาจะชอบกลิ่นนี้กันค่ะกลิ่นมอนเต้มันจะหวานหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางเลยค่ะทุกช่องทางการขายพ่อแม่บ้านบ้านไหนอยากจะแบบพาน้องหมาน้องแมวหรือพาสัตว์เลี้ยงออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดตามชิโก้ได้ทาง ไอ จี แล้วก็ทาง Facebook ได้เลยค่ะก็จะมีรีวิวสถานที่ต่างๆที่พักคาเฟ่ก็หลายๆช่องทางเลยค่ะสามารถเข้าไปดูน้องได้
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Pet Lover by Jerhigh นะคะ ถ้าใครอยากจะพาสุนัขมาฝึกนะคะ มาฝากที่โรงแรมสุนัขพามาว่ายน้ำก็ได้นะคะ ก็มาได้เลยนะคะที่ Dog Playground ค่ะ และจันจิสัญญาค่ะ ว่าจะเอาบทเรียนทั้งหมดนะคะ ที่จันจิฝึกในวันนี้จะไปฝึกฝนกิสโม ให้เป็นกิสโมที่เทพยิ่งกว่าเทพอีกค่ะ แต่โทนี่ไม่ต้อง โทนี่ไม่ฟังแล้ว <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ